สวัสดีค่ะเหล่าสมาชิกของ Joy and Coin เจอกับส้มอีกแล้วนะคะ โอ้โห เจอกับส้มทุกครั้งเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆของ Joy and Coin นำมาฝากกัน วันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Joy and Coin ค่ะ สมาชิกขาแล้วส้มก็อยากจะบอกสมาชิกแบบนี้นะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยนะคะ เป็นคนหนึ่งตื่นมาโอ้โห แบบตื่นมาอัปเดตข่าวทุกวัน วันนี้จะมีคนติดเชื้อเพิ่มกี่คน วันนี้ประเทศไทยของเราจะมีอะไรอัปเดตบ้างโอ้โหจริงๆแล้วต้องบอกว่าแอบเครียดเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่ามันจะต้องดีขึ้นนะ แต่ทีนี้ว่าในช่วงนี้ส้มคิดว่าทุกๆคนเลยนะคะ รวมถึงสมาชิกอันเป็นที่รักของส้มเนี่ยนะคะ ก็คงต้องอยากดูแลสุขภาพกันหนักมากจริง ซึ่งส้มก็เป็นคนหนึ่งที่ดูแลสุขภาพตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็กินวิตามินอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครได้ทราบกันส้มกินวิตามินเยอะมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการที่เราดูแลตัวเองมันไม่ใช่เรื่องที่แปลก แต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดเราไม่ดูแลตัวเองเป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะคุณอาจจะร่างกายไม่แข็งแรงก็เป็นได้ แล้วก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยนะคะ สามารถที่จะไม่สบายได้ง่ายอ่ะพูดแบบนี้ดีกว่า ฉะนั้นเนี่ยวันนี้อย่างที่บอกว่าส้มเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ใหม่ ของ Joy and Coin นะมาฝากกัน เขาเรียกว่าเป็นสามทหารเสือ แต่ทีนี้ว่าปกติเนี่ยมันจะมี สาม ตัวนะสมาชิกนะ แต่วันนี้ขอเจาะเป็นทีละตัวละกันสำหรับใครที่อยากจะดูแลสุขภาพภายใน ตัวนี้เป็นหนึ่งในสามทหารเสือที่ไม่กินไม่รู้จักไม่ได้เลยค่ะกับ V สิบเจ็ด นะคะ ต้องบอกสมาชิกแบบนี้นะคะว่ามนุษย์เราเนี่ยข้างในก็จะมีเซลล์ต่างๆมากมาย ลองคิดดูวันหนึ่งถ้าเกิดเราไม่แข็งแรง ร่างกายเราอ่อนแอทรุดโทรมหรือเซลล์ต่างๆมันไม่ทำงานแล้วมันไม่แข็งแรงเนี่ยนะคะ มันอาจจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บและโรคร้ายๆได้ง่ายมากอะโรคร้ายๆมีอะไรบ้างก็ไม่ว่าจะเป็น โรคหัวใจหรือร้ายแรงกว่านั้นที่แบบโอ้โหเสียชีวิตอันดับต้นๆเลยคือโรคมะเร็งจริงต้องบอกนะคะว่าส้มเป็นคนกลัวทุกโรคเลยเพราะว่าเออเราไม่อยากเป็นโรคไงเรารู้สึกว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ถ้าเราพูดถึงพวกโรคร้ายๆเนี่ยนะคะโหสมาชิกขาเป็นอะไรที่แบบมันต้องสะดุ้งนิดนึงนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ V สิบเจ็ด เขาก็เลยคิดค้นมาว่าบอกเลยสารสกัดทุกอย่างจะมีส่วนที่จะช่วยทำให้เหล่าสมาชิกค่ะร่างกายแข็งแรงและสามารถที่จะออกเขาเรียกว่าเราจะเผชิญกับโรคร้ายๆได้ ส่วนประกอบต่างๆของ V สิบเจ็ด มีอะไรบ้างคะสมาชิกคะ จริงๆแล้วมันมีเยอะมากเลยนะ แต่ทางด้านหลังเราก็จะบอกเลยว่าก็จะมีสารสกัดจากขมิ้นชัน สารสกัดจากเปลือกองุ่นนะคะ สารสกัดจากยีสต์อ่าผงตังถังเช่านะ โคเอนไซม์ คิว สิบ ตัวนี้ชอบเลยอ่ะ สารสกัดจากชาเขียวแล้วก็วิตามินซีโอ้นี้กำลังฮิตเลยนะวิตามินซีเนี่ยนะคะ แล้วก็กรดอัลฟาไลโปอิกนะคะ ผงน้ำมันปลาอ่าวิตามิน อี ก็มีวิตามิน ดี สาม กรดโฟลิก บี สิบสอง อูมีอีกเยอะมาก ฉะนั้นวันนี้ เขาบอกว่า หนึ่ง เม็ดเนี่ยนะคะ จะมีทั้งหมด เก้ ก้าร้อย มิลลิกรัม ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าอัดแน่นไปด้วยคุณสมบัติของการที่จะทำให้ร่างกายมนุษย์เราแข็งแรง แต่มันมีสารตัวหนึ่งค่ะ ส่วนผสมอย่างหนึ่งค่ะสมาชิกขาที่วันนี้ส้มไม่พูดไม่ได้ เพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นเบต้ากลูแคนนะคะ คุ้นๆกันหรือเปล่า เจ้าเบต้ากลูแคนคืออะไร บอกเลยว่าเขามีประโยชน์ที่สามารถกระตุ้นเมล็ดเลือดขาวอ่าเอาพูดว่าเมล็ดไม่ได้ขออภัยต้องบอกว่ามีสารที่ช่วยในการกระตุ้นเม็ดเลือดขาวคืออย่างนี้ มันจะช่วยเหมือนเป็นยามในการปกป้องสิ่งต่างๆ ที่มันจะเข้าสู่ร่างกายที่มันแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายนะคะเบต้ากลูแคนเนี่ยก็เขาเรียกว่าจะทำงานได้ดีเลยในการที่จะปกป้องคอยสังเกตสิ่งแปลกปลอมต่างๆ โดยเฉพาะเชื้อร้ายฟังนะคะ โดยเฉพาะเชื้อร้ายที่มันเข้าสู่ร่างกาย พอเจอปุ๊บเนี่ยนะคะเบต้ากลูแคนก็เห็นว่าเอ้ย ถ้าอันเนี้ยมันจะเข้าไปและมันจะทำลายร่างกายของเราเบต้ากลูแคนก็จะทำลายมันทันที เลิศมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสมาชิกขาจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันยังมีอีกหลายสารสกัดเลยอย่างนี้ส้มอยากนำเสนอคือโปอ่าผงตังถังเช่า ผงตังถังเช่าเราเคยได้ยินว่ามันเป็นสมุนไพรจีนเนาะที่มันมีประสิทธิภาพมากคือคนจีนเขาบอกกันนะคะ ว่าเวลาที่เรากินถังเช่าเนี่ยนะคะ จะทำให้หนึ่งร่างกายเราแข็งแรงเซลล์เราดีแล้วก็ทุกอวัยวะเนี่ยก็จะทำงานได้ดียิ่งขึ้นยิ่งผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ เราดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆและตอนนี้ส้มเชื่อว่าทุกคนต้องดูแลสุขภาพกันหนังจริง คุณมีวิตามินอะไรที่มันปลอดภัย แล้ววันนี้คุณอยู่ภายใต้ของจอยแอนคอยซื้อในราคาที่พิเศษ ได้ พี วี ด้วยแล้วบอกเลยปลอดภัยมีทั้งเลขที่จดแจ้ง มีอย.มี จี เอ็ม พี เลือกกินได้เลย ถ้ามีงบเท่าไหนจัดไปเลยค่ะ วันนี้ก็เลยฝากเอาไว้นะคะสำหรับคนที่อยากจะดูแลสุขภาพเนาะด้วย V สิบเจ็ด ถ้าสมมติว่า เรารู้สึกเราอยากจะแข็งแรงในตอนนี้ เราไม่อยากจะเป็นอะไรที่มันร้ายแรงมากในอนาคตอย่างเช่นโรคร้ายๆนะย้ำอีกรอบทั้งโรคหัวใจ โรคมะเร็งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีตัวหนึ่งคือเบต้ากลูแคนที่จะเข้าไป คอยที่จะดูแลสอดส่องภายในร่างกายของเรา ตัวไหนที่จะเป็นเชื้อร้ายในร่างกาย มันจะทำลายทันที และนี่คือทั้งหมดที่จะทำให้ร่างกายคุณแข็งแรงกับ V สิบเจ็ด ค่ะ วันนี้สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะ เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็แอปพลิเคชัน เจ ซี เอ็ม Commerce ค่ะ อย่าลืมว่าสามทหารเสือเนี่ยยังมีอีก สอง ตัวด้วยกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกับน้องใหม่ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะกับ V สิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะ เดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาเจอกับส้มใหม่แน่นอน สวัสดีค่ะ